งาดำกินได้แค่ระวัง ด้านสรรพคุณไม่ควรมองข้าม บำรุงสุขภาพดีนัก สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ของดีที่มีสรรพคุณช่วยบำรุงสุขภาพได้อย่างดีเยี่ยม และควรที่จะหามาลิ้มลองมากๆเลยสำหรับคนรักสุขภาพก็คืองาดำ ซึ่งงาดำเป็นเมล็ดธัญพืชเล็กๆ แต่กลับอุดมไปด้วยสารอาหารมากมาย แถมยังเป็นธัญพืชที่ได้ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งในซูเปอร์ฟู้ดที่คนรักสุขภาพไม่ควรพลาดเลยนะคะ และเมื่องาดำมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากขนาดนี้ สุดติ่งจึงไม่พลาดที่จะมาบอกถึงประโยชน์ของงาดำให้ได้ทราบกันอย่างละเอียด ว่าแต่งาดำจะดีต่อสุขภาพในด้านใดบ้างนั้น มาดูกันค่ะ 1. ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด สืบเนื่องจากงาดำเป็นธัญพืชที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่อยู่ในกลุ่มของลิกแนน อย่างสารเซซามินและสารเซซาโมลิน ซึ่งสารเหล่านี้จะมีสรรพคุณช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้ รวมไปถึงสารไฟโตสเตอรอล ซึ่งสารตัวนี้จะมีโครงสร้างที่ใกล้เคียงกับคอเลสเตอรอล เมื่อร่างกายได้รับเข้าไปก็จะทำหน้าที่ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล พร้อมกับทำหน้าที่ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งชนิดต่างๆได้อีกด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นงาดำก็จัดว่าเป็นธัญพืชที่มีไขมันค่อนข้างสูงมาก จึงแนะนำว่าให้กินได้ไม่เกินวันละ 10-15 กรัม ก็จะช่วยให้มีสุขภาพที่ดีได้แล้วล่ะค่ะ 2. ช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจ อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่างาดำเป็นธัญพืชที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ในกลุ่มลิกแนน ที่มีสรรพคุณช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้ ดังนั้นเมื่อระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายเริ่มลดลง ก็จะส่งผลทำให้สุขภาพหัวใจมีความแข็งแรงมากขึ้น หลอดเลือดหัวใจจะสะอาดมากขึ้น ระบบการไหลเวียนของเลือดก็จะไหลเวียนได้สะดวก ดังนั้นการกินงาดำจึงช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด รวมไปถึงช่วยลดความดันโลหิตสูงได้อีกด้วยค่ะ 3. ช่วยบรรเทาอาการปวดข้ออักเสบรูมาตอยด์สำหรับท่านใดที่มีปัญหาด้านสุขภาพเกี่ยวกับข้อต่ออักเสบรูมาตอยด์แนะนำว่าให้กินงาดำจะช่วยบรรเทาอาการปวดได้นะคะ เพราะสืบเนื่องจากงาดำจะมีธาตุทองแดงที่มีฤทธิ์ช่วยต้านการอักเสบได้ จึงส่งผลทำให้การกินงาดำจะช่วยบรรเทาอาการปวดลงได้ อีกทั้งธาตุทองแดงนี้ยังมีสรรพคุณช่วยสร้างคอลลาเจนที่สำคัญต่อการเสริมสร้างเนื้อเยื่อ ข้อต่อ กระดูกอ่อน และหลอดเลือดให้มีความแข็งแรงมากขึ้นอีกด้วยนะคะ 4. ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง งาดำจัดว่าเป็นธัญพืชที่อัดแน่นไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในงาดำนั้น เมื่อร่างกายได้รับเข้าไปก็จะกลายเป็นอาหารชั้นดี ที่ทำหน้าที่ช่วยต้านมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ และบวกกับไฟเบอร์ที่อยู่ในงาดำก็จะทำหน้าที่ช่วยกระตุ้นให้การทำงานของระบบลำไส้ทำงานได้ดีมากขึ้นเช่นกัน ดังนั้นการกินงาดำจึงช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งลำไส้ได้ และไม่เพียงเท่านั้น สารเซซามินที่อยู่ในงาดำยังเป็นตัวช่วยที่สำคัญในการป้องกันสารอนุมูลอิสระไม่ให้ไปทำลายตับ และเมื่อตับยังคงทำงานตามปกติ ก็จะไม่มีสารพิษสะสมอยู่ในร่างกาย จนก่อให้เกิดเป็นโรคมะเร็งได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ควรกินงาดำเกินวันละ 15 กรัมนะคะ เพราะถ้ากินเยอะกว่านี้ ก็จะทำให้มีความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งได้เช่นกันค่ะ 5. ช่วยบำรุงกระดูก งาดำเป็นธัญพืชที่อุดมไปด้วยแคลเซียมในปริมาณมาก และถ้าหากเทียบปริมาณแคลเซียมของงาดำกับผลิตภัณฑ์อย่างนม ซึ่งงาดำจัดว่ามีแคลเซียมที่มากกว่านมถึง 6 เท่ากันเลยทีเดียว และนอกจากจะมีแคลเซียมในปริมาณมากแล้ว งาดำยังมีสังกะสีด้วย ซึ่งสารอาหารทั้งสองชนิดนี้ จัดว่ามีสรรพคุณที่ดีในการช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกระดูก และเพิ่มมวลกระดูก ดังนั้นในกลุ่มผู้หญิงที่หมดประจำเดือน ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคกระดูกพรุนมากที่สุด แนะนำว่าให้กินงาดำบ่อยๆนะคะ หรือคนที่รักสุขภาพทุกเพศทุกวัย ก็ควรกินงาดำให้บ่อยๆเช่นกัน เพื่อที่จะช่วยเสริมสร้างกระดูกให้มีความแข็งแรง เพื่อช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกนั่นเองค่ะ 6. ช่วยให้นอนหลับดีขึ้น สารอาหารอย่างแคลเซียมและแมกนีเซียมที่อยู่ในงาดำถือว่าเป็นสารอาหารที่สำคัญที่ช่วยบรรเทาความเครียดได้เป็นอย่างดี และรวมไปถึงทริปโตเฟน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่อยู่ในงาดำก็จะทำหน้าที่ช่วยเสริมสร้างการทำงานของเซโรโทนินให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ จึงส่งผลทำให้การกินงาดำจะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย ช่วยบรรเทาความเครียด พร้อมกับช่วยทำให้นอนหลับได้ดีมากขึ้นนั่นเองค่ะ 7. ช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณและเส้นผม งาดำเป็นธัญพืชที่อุดมไปด้วยไขมันที่ดี ทั้งกรดไขมันโอเมก้า 3 6 และ 9 ซึ่งสารอาหารเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของเส้นผม ดังนั้นการกินงาดำจึงมีส่วนช่วยบำรุงหนังศีรษะและเส้นผม ให้มีความชุ่มชื้นและมีสุขภาพที่ดีมากขึ้น และบวกกับวิตามินอ ีที่อยู่ในงาดำก็ยังทำหน้าที่สำคัญในการบำรุงผิวพรรณให้นุ่มชุ่มชื้น และยิ่งถ้าหากกินงาดำเป็นประจำทุกวัน ยิ่งจะช่วยให้สุขภาพผิวพรรณดีขึ้น ห่างไกลจากริ้วรอยแห่งวัย และดูเด็กลงจนคนข้างๆทักเลยล่ะค่ะ และท้ายสุดนี้ถึงแม้ว่างาดำจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพในหลายๆด้าน แต่ก็มีข้อควรระวังในการกินด้วยนะคะ นั่นก็คือ คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ในช่วง 3 เดือนแรก ไม่ควรกินงาดำ เพราะงาดำจะมีฤทธิ์ช่วยขับประจำเดือน ถ้ากินเข้าไปอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อเด็กได้ รวมไปถึงผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน ก็ควรกินด้วยความระมัดระวังด้วย เพราะอาจจะส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดที่ลดต่ำลงได้ และในผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นนิ่ว หรือมีนิ่วอยู่แล้ว ควรหลีกเลี่ยงการกินงาดำนะคะ เพราะงาดำจะมีสารออกซาเลตในปริมาณที่เยอะมาก ถ้ากินเข้าไปก็จะเพิ่มความเสี่ยงเกิดนิ่วในทางเดินปัสสาวะได้ค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ